สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เจกับน้องเจเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม rov กันนะครับ
เติมแล้วก็ไปลุยกันเลย
<laughs> พาน้องเจชวนเข้ามานะครับผม
พ่อเข้ามายัง
เข้ามาแล้วเขาอยู่ในเกมครับหนูชวนเข้ามาครับ
นะ
พร้อมแล้วเราก็ไปตุยกันเลย
เอาพ่อไปไม่ใช่
<laughs> จะตุยทั้งวันนะพ่อป่า
ที่หนูตัวตึงเล่นเล่นเอาวีนี่
ครับ จริงดิ คนละ
อันนี้
คนละ
พ่อทำให้หนูอยู่กับ
ถ้าเขาได้คู่กันหมดแล้วเดี๋ยวพ่อป่ายังไม่ได้เลือก อาคิวเลนนะครับ ตอนนี้พี่เจจะเล่นเป็นเลนฟาร์ม
เล่น หนูเล่นชานิดอยู่
ชอบมากครับคิวเลน คิวเลนร่างดั้งเดิมดีกว่า คลาสสิกกว่า
โอ้โหมีคนเล่นหนูเลย
เราจะรอดไหมเนี่ยน้องเจตานี้
ก็ถ้าหนูเอาสนิทแต่ถ้าหนูไม่เอาสนิทตาย
จริงดิ หนูเอาซานิสไปทำไมพ่อฟาร์มละ หนูจะ offlane ใช่ไหม
เออเดน
หรือหนูจะไปกับสลิน เอาละครับเราจะได้สูตรใหม่ <laughs> เมื่อนักเก็ตจับซานิสมานะทุกคนอ่ะจะเป็นยังไงเราก็ไปตุยกันเล
พ่อตัวร่างขาวดิ
ย ก็ชอบดั้งเดิม อันนี้มัน หน้าตามัน
รอ
เบียวอ่ะมันเท่มันเบียวอ่ะ หล่อ โคตรเท่โคตรเบียวโคตรเสี่ยว โคตรอันตราย คือคิวรุนเนี่ย
โอ้ พ่อเอาฝั่งมันใช้ ดูฝั่งมัน
ฟังเขาโอ้ซิลฟาร์มเนี่ย โอ้ไอ้ยะ
ซิวไหนคะ
เจอหัวเขียวตัวเดียวเข้าไปก็
ฝั่งเรามันไม่ได้เล่นเป็นทีมมาฝั่งนี้เขาเล่นเป็นทีม
ใช่ครับ น่าจะไม่รอดนะทุกคนเกมนี้
ยินดีต้อนรับสู่ rov
ฝั่งตรงข้ามเขาจัดตัวมาดีนะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้า
ฝั่งพี่เจก็
วินาที
ตาม
ถ้ามีคนเล่นเลนมั่วด้วยนะพ่อ
กับศัตรูไปด้วยกัน
เราก็จะไปตุยกับฟาร์มบัฟในป่าก่อนนะอันดับแรก
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่มีค่า
จะสังเกตให้ดีๆ
โอ้สังเกต โอ้สังเกต
จะรอเขาเกิดก่อนเกิดแล้วก็
แพ้ไปซะ
มาเลยครับจงเชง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 อยู่กันตรงนี้อยู่พักนึงนะครับมาตีไอ้หนุ่มก็มาสิครับก็มาสิครับโอ้จงเชงจงเชงอยู่ตรงนี้นะครับจงเชงจงเชงนี้นะครับ ก็มาสิครับก็มาสิครับก็มาสิครับก็มา กดให้สลายไปปุ๊บหายไปครับ อ่ะ skill หนึ่งก็พุ่งนะครับ skill สองก็ฟันจงเชงจงเชงครับ skill หนึ่งก็จะพุ่งอันนี้ฮะคิวเลนก็ประมาณนี้ จุดเด่นก็คือหายตัวได้นะ ไปนะครับ วันดับแรกครับตรงกลางเขามีอะไรครับ
โอ้นั่นไงว่าแล้วตายไปตัวแรก
ตรงกลางเขามีประเด็นกันเยอะนะ
ตัวที่สองตามแล้ว
ไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
อีกสองตัว
โอกาสชนะเป็นศูนย์นะเพราะป๋าว่านะ เฮ้ยแล้วมีอลิสด้วยเหรอ ใครเอาอลิสมา
เออ
ก็มีอลิสแค่แจ๋วอะดิ
เออมันก็เป็นทีมแล้วอ่ะ
โอเคได้ครับก็ตอนนี้พี่เจก็ทำอะไรมากไม่ได้นะครับ
ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือดของผู้พ่ายแพ้
ดู ต้องมาฟาร์มก่อนนะ
ฟังหนูพ่อหนูเคลียร์คลิปเลนไปเยี่ยมเลย
รอพี่เจแป๊บนึงนะ อะไร ไม่อยู่ไหนอะ
อยู่บอยู่ล่าง
พออยู่ล่าง
เอาเพเลย
โดดเดียวผู้เดียวได้ <laughs> พวกไปไหนหมดแล้วน้องเจษ
พวกไปเลนกลางหมดแล้วแล้วเลนบนไม่มีคนเข้า
เอาอะไร
An enemy has been de- double kill.
ไอ้ยาไอ้ยามีน้องเปิดใหม่ด้วยเหรอ
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
ไม่เอา ไอ้ยา เอาแล้วครับผมมีการร้อนเกิดขึ้นนะครับทีมพี่เจนะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เลิกพลากถึงนิทานความดีความชั่วของแกซะเถอะ
เฮียตายด้วยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเกินโอ้โห
You have been defeated.
เอาเกินไรหนุ่มใจเย็นสิคุณพี่
ก็ skill สี่มาแล้ว
พี่เจกูแค่แวะมาฉี่แอบอยู่ในป่าแค่มาสังเกตการเลยเอากูตุยเลยเหรอ
โอ้โหพ่อเล่นกลางแย่เลย
ครับเปิดไปแล้วหนึ่งนะพี่เจ
เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งเลวร้าย
มีคน
Enemy ultimate.
เลนกลางเมื่อกี้
ดีที่สุด
ดูเหมือนพี่เจว่างานนี้จะเป็นงานช้างนะ
เจอตัวแล้ว
ไม่ได้ช้างหรอกพ่อหนูมีหนูยาบิลิสอยู่
เป็นเมกาช้างเลยครับเขาจะสู้ไม่ได้นะทุกคน เจก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะด้วยดิ
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียว
โดนเปิดตั้งแต่หัววันแล้วนะ
แค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
เอาป้อมแล้วพ่อหนู เอาป้อมแล้ว นะ
Enemy has been defeated.
เจ๊ที่ผ่าน ตายดิตายที่ที่
ใช่ เอาละครับ เพื่อนเราเริ่มออกมาวางแผนกันแล้วนะ
ขี่คลิปเลย เอาเลยป้อมเอาเลย
เจอตัวแล้ว
เพื่อนเราเริ่มมีการร้อนเกิดขึ้นนะ <laughs> เพื่อนที่มาด้วยนะครับ ไปแล้วครับพี่เจก็จะมาฟาร์มต่อนะ น้องบอกไม่ได้แอมกูด้วย
เปิดป้อมดี นายกระต่ายมาแล้วนะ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 
ใครกระต่ายอะ
อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน ก็มาดิครับก็มาดิครับผมไม่กลัวใครอะ
กระต่ายมีอาญา
ผู้ที่ถ่อมตน
มาดิ
An enemy has been defeated.
ก็มาดิ ครับผมอยู่กันสามคนอะผมไม่กลัวมาดิ
ค่า
อะเบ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  อะเบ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 อะเบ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 
ใครเปิดไมค์อะอาเรนนะ อาเรนฝั่งเราเขาเปิดไมค์นะทุกคน
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เอ้ย
ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือดของผู้พ่ายแพ้
ไอ้มีตามเด็ก เริ่มมีล้อแล้วเริ่มมีล้อแล้วฝั่งวิเจเริ่มมีแป๊บดีแป๊บดีน้องบอกแป๊บดีแป๊บดี
แขวนตัว
มันเล่นเก่งนะฝั่งข้ามอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ไปดูพี่เจโดนไปที่เกือบครึ่งหลอดอ่ะ
พ่อว่าแต่พ่อแต่ดูหนูซะก่อนหนูโดนพีติ
บัฟพี่เจไม่เอาหมดอ่ะ บัฟพี่เจก็โดนไอซิวก็ตุยหมดแล้ว
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่งที่มีค่า
ตอนนี้ ไม่น่ารอดนั่นเองโอ้โหเต็มรอดแน่
โอ้กระต่ายมา
จะเข้าไปเอาไงอ่ะ
Your tower has been destroyed.
เอาไม่ได้
ตัวแล้ว
ดูเลนนะ
พ่อช่วยด้วยโดนกระต่าย
ถอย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 
โอ้มาสองคน
ถอยอลิสนะโอ้โห
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน
An ally has been defeated.
จีดมาหาอะไร เอาเอาเอาดิติวมันจะเอาเข้าบาทอะ ดูเลนเนี่ย ดูเลนเล่นยาก โอ้ยทำอย่างเงี้ยได้
You have defeated an enemy.
ก็หนูเอาแวนหนูก็จบเลย
สวย
Double kill.
เจอตัวแล้ว
มันรุมหนูเลยหนูออฟเลนหนูลากคนเดียว
Enemy ultimate.
ไม่เป็นไรอยู่ก่อนพ่อป่าก็มาข้างบนข้างบนก็หนักอยู่
พ่อหนูผมเปลี่ยนมานะ
ไอ้เหี้ยเกิดอะไรนะ
พ่อหนูมาหาพ่อแป๊บ
โอเคครับผม
ลุมแน่
Shut down.
ตัวแล้ว
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าไว้สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
พี่เจพี่เจคิวไม่ได้น้องบอกสมน้ำหน้าดูดิไอ้ยาพี่เจหล่อเลยงานนี้
แพ้ไปซะ
น้องบอกสมน้ำหน้าเครื่องจัดอะร้อนตั้งแต่หัววันอะ
แพ้ไปซะ
หลบได้หลบได้เออโดนหัวเขียวฉีด โดนทุบ
An enemy has been defeated.
โอ้สุดท้ายก็ตายอ่ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
หนูกดตันไม่ทันพ่อ
เหรอ
ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอไปอยู่
An ally has been defeated.
แบบนี้งามเลยพ่อ
ทำแดงไว้ซะ
ฉันจะจุดประกาย
นอนตายขึ้นไปลากมะม่วงซะ
อำนาจสูงสุด ช้าไป แพ้ไปซะ
ไปหาติว
อ่ะคือว่าเอาได้
เฮ้ยโดดแม่งเลยโดดแม่งสับสับโดดสับโดด
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจ
เอาจะไปไหนอะ
เอาดิเอาดิเอาเลยจริง
เป็นสิ่งที่มีค่า
ไปดิ
ได้น่ะ
ไปไหน
ถึงแล้ว
เจอตัวแล้ว
ใครมาฟัง
โอ้หนีหนีไว้ กระจอกจริงๆเองเนี่ย
ไปลุยกันต่อทุกคน
ยอมแพ้
โอ้ยหนีทำเป็นตัวเองเก่งออกมาสู้คนเดียว ตอนออกไปแล้วเนี่ย
An enemy has been defeated.
ขึ้นจากเลือดของผู้พ่าย
อาจจะเอ๋อาจจะเอ๋ เอาเป็นเก่งเอาเป็นเก่งเอาเป็นเก่ง
みんなの期待には背けないわ。
ยิงนี่ มีปืนไม่ยิงเหรอ
แฝงตัว
เพราะเฮ้ยพี่เจโดนว่า ทำไปเพื่อพี่เจ เพื่อ
ไม่ว่าจะสร้างหรือทำลาย
โดนป้อมจี้ตายนะทุกคน
Enemy double kill.
เดินเออเออเข้าไปนะเมื่อกี้เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
An ally has been
สวัสดี ครับ
มา
เราจะไป
defeated.
เพื่ออยู่รอด
ตุยพร้อมๆ
ไปตัวเลย
เจอตัวแล้ว
เดี๋ยวครับ
Your tower has been destroyed.
โอ้โหไม่มีคนกัน ล่างกัน
You have defeated an enemy.
บน
เราจะชนะไหมครับเพื่อนๆตอนนี้
เอาดิ มาดิ มาดิสองคนไม่กล้าสู้ไว้ เฮ้ย
โอกาสชนะเรามีกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อนๆ
An enemy has been defeated.
หกเปอร์เซ็นต์
แพ้ไปซะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วก็กดอันตีเลย
พร้อมแล้วเราก็จะ ไปคุยกันเลยไม่ตัวมันไม่ออกจากป้อมมัน
แฝงตัว
มันไม่ยอมออกจากป้อมนะ อันนี้
โอ้เก๋าเก๋า
ประวัติศาสตร์เขียนขึ้นจากเลือดของผู้พ่ายแพ้
โชว์เก๋า
เป็นเจ็ตปั่นนะเลย เจนใหม่เลยอยู่ไหนอยู่นี่วะ
ทำเป็นลูกหูเท่ตัวเองเท่อะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double kill.
เฮ้ยซิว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 หนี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 
ถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไอ้โดนถอยแล้วโอ้เอาเตย
มาดิ
เลิกขว้างนิทานความดีความชั่วของแก
ไปช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ฝากกดติดตามช่อง พี่ เจ ไอ Family ด้วยนะครับ
โอ้โหแบบนั้นก็ตุยหมดดิ
Your tower has been destroyed.
เราจะไปตุยพร้อมกันแล้วป้อมเราจะหมดอ่ะ
โอ้
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อยสุดท้ายหนูก็กันป้อมไม่ได้
An enemy has been defeated.
ตัวแล้ว
มันไม่สวย
อยู่ด้วยกันก่อน
An ally has been defeated.
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียว แค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
ซื้อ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 
Enemy onslaught.
อืม
แฝงตัว
You have defeated an enemy.
เจนสายปั่นเลย
เจอตัวแล้ว
อย่าไปยอมนะครับอย่าไปยอมสู้กันต่อไปครับผม
ผมเองอ่ะมีปัญหาเปล่า
ขอบคุณที่เข้ามาแล้วชมนะครับเดี๋ยวอยู่กับพี่เจน้องเจนนะครับแล้วก็พี่พีนะครับเราจะมาเล่นเกม rov กันนะครับ
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกแฝงตัว
rov แบบตึงๆนะทุกคน
Enemy dominating.
เบอร์สี่เบอร์สี่ให้
An ally has been defeated. Ultimate.
เจอตัวแล้ว
Shut down.
rov แบบตึงๆนะทุกคน
Kill.
ไปไหนไรนุ่มร้อนร้อนเจนกูร้อนโอเคครับ
เจอตัวแล้ว
ฝากกดติดตามช่อง Ji Family ด้วยนะครับ
An ally has been defeated.
ครับ
ยอมแพ้
น้องๆมีร้อนน้องมีร้อนตอนตายกันลากมะม่วงไว้ซะแล้วก็มา ซิวซิวซิวมันมีตัวคุมมาโอ้โหซิวโตจังเลยอ่ะเอายากคุมมาไม่สู้ฮะเราจะชนะได้ไหมเพื่อนๆ
แฝงตัว ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวสู่อำนาจสูงแฝงตัว
An ally has been defeated.
เด็กหลงมาทุกคน
ไปเจอตัวแล้ว
อยากไปไหน
ไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
กู กูต้องผ่าตาย
Kill.
มาเยอะจังวะ
อย่า เล่นอย่าอย่ามันไม่รอดแล้วโอ้เรายังไม่ทันขาดคำเลย
Kill. Quad kill.
อ่ะเดี๋ยวรอพี่เจเกิดแป๊บนึงนะครับน่าจะไม่ทันแล้วฮะเกมตึงเกิน
Your tower has been destroyed.
ทันไหมทุกคนทันไหมทันไหมทุกคนว่าพี่เจทันไหมขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเรากำลังจะ
กระโดด
แพ้แล้วนะฮะดูจากสูง
An ally has been defeated.
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ฝั่งข้ามเล่นเก่งนะ ฝั่งข้ามเล่นเก่งหรือเราเล่นกันไม่เป็นน้องเจฮะ
มันไม่มีคนไปเรียนตัวเอง
อะไรอ๋อจากนักวิเคราะห์บอกมันไม่มีคนไปเล่นตัวเองนะ ครับผมเราต้องรวมตัวกันแล้วนะ
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน
เราต้องรวมตัวกันแล้วพร้อมจะไปตุยกันแล้วนะทุกคน
ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
เราต้องไปลุยกัน
ก็มีคนเปิดครับ เก็บไปทีละตัวนะเจ๊โอ้โหมันค่อนข้าง damage ค่อนข้างจะ รุนแรงมากนะทุกคน
Double kill.
ขนาดหนูเอาสนิทมาเอาไม่อยู่สักตัว
ไปแล้ว มันจะตายหมดไปได้นะครับตายหมดเราจะแพ้นะต้องกลับไปการบ้านนะ เราเช็คการป้อมไว้ก่อนนะ
สุดท้ายหนูก็ตาย
Defeated.
ที่หูหลวงพ่อเจอ damage มันคืนเดียวตายแล้ว บิน อ่ะคือ แพ้ หลังจากเราปั่นกันมาพักหนึ่งครับแล้วเราก็แพ้ไปในที่สุดนะครับตึงจัด เกมมันตึงแล้วเราเล่นกันไม่เป็นนะฮะก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับพีเจไปก่อนครับ โอเคไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วจะมาเล่นเกมอะไรกันต่อครับ กดติดตามไปด้วยนะครับ Thank you for watching Thank you for subscribe Thank you very much Thank you so much บ๊ายบาย